ก็จะมีสองสีนะครับไอ้สีส้มกับสี
เหลืองไข่ดาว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 
เตรียมจัดส่งต้นกล้ากันเลยครับ นี่ครับตัวรากนะครับ สนใจต้นกล้าดาวเรืองคุณภาพดี พร้อมตลาดรับซื้อผมผลผลิต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ รากเน้นๆนะครับ ต้นกล้าสวยๆครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ พามาดูต้นกล้าสวยๆที่เตรียมจะจัดส่งให้กับลูกค้าพรุ่งนี้ครับ นี่คือต้นกล้าดาวเรืองคุณภาพดี จากร้านนุกดาวเรืองนะครับผมเตรียมจัดส่งพรุ่งนี้นะครับ ให้กับลูกสวนทางดอยอินทนนท์นะครับ ร้านนุกดาวเรือง รับซื้อดาวเรืองจำนวนมากรับลูกสวนทั่วประเทศ เรามีต้นกล้าดาวเรืองคุณภาพดีจำหน่าย เรามีเมล็ดพันธุ์ดาวเรืองคุณภาพดีจำหน่าย พร้อมรับซื้อผลคืน สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก เก้า สี่ หก หก ห้า ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม ห้า หก สี่ หก สอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เรามาอยู่กันที่ฟินอินดอย เรามาส่งต้นกล้าสวยๆ ครับผม ตอนนี้
ใครมาเมีย
ไอ้ดัวน่าจะมาถึงแล้วครับ น่าจะใช่นะครับ พอดีเลย ไอ้ดัวสวัสดีครับ ครับผมไม่ไอ้ดัวมาพอดีเลยครับ <laughs> นะครับผมเดี๋ยวมาจัดส่ง ผมในโรงด้วย โอ้โห ผมในโรงทั้งหมด เจ็ดพัน ต้นเลยไหมครับ
ครับ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมยกมาให้ครับไอ้
ป้าบี
บ้านอะไรนะครับอ้ายบ้านอ้าย
บ้านไม่ยั่นครับ บ้านผมจะเข้าไปทำนี้ เข้าที่ขึ้นไป พัฒนานะครับ
เขาบอกว่ารถธรรมดาขึ้นไม่ได้นะครับทางนั้นอ่ะ ได้ไหม ยาก
ช่วงนี้เขา เท เทถนนใหม่เข้าไปไม่ได้
อ๋อ โอ้
ถ้าเป็นโคน่าจะได้
ตอนแรก
เป็นโฟวินนี่ได้ใช่ไหมครับ <laughs> ผมเลยตัดสินใจแล้วผมไม่เข้าไปดีกว่า
ตอนแรกว่าจะเข้าไปนะ
ใช่ ตอนแรกผมก็จะเข้าไปเหมือนกันครับ
ถ้าแดงนี่เข้าไปได้อยู่แต่ถ้าฝนตกอย่างนี้เข้ายาก
ต้นกล้าจะมีสองสีนะครับอ้ายสีส้มกับสี
เรือไข่ดาว เรือไข่ดาวเรือไข่ดาวเรือไข่ดาว
ไม่ใช่เหลืองไข่ดาวนะครับ เหลืองดอกคูณครับอ้าย
คุณ
เหลืองไข่
อ่าเหลืองดอกคูณเนี่ย เอ่อที่ถาดจะผมจะปาดถาดไว้ให้เป็นสัญลักษณ์นะครับ แบบนี้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ต้นจะ เอ่อรากมันจะน้อยกว่า สีส้มนะครับโอเค นี่แหละครับส่งต้นกล้าแล้วครับผมโอเคเท่านี้แหละครับ จะส่งต้นกล้าเรียบร้อยครับ อ้ายดัวนะครับ มาจากบ้านแม่ยะนะครับผมบนดอยอินทนนท์นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรทางภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับและใกล้เคียงนะครับ ถ้าสนใจปลูกดาวเรืองส่งร้านนุกดาวเรืองก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า แปด สาม หก เก้า สี่ หก หก ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม ห้า หก สี่ หก สอง สองเบอร์นี้เท่านั้นนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ใจกลางเป็นหลักไม่ว่าดอกใหญ่ดอกเล็กสวยใจพอดีตัดได้หมดไม่ต้องลังเลแต่ถ้าอย่างเงี้ยสมควรตัดไหม
ไม่
ไม่ใช่ไหมอ่าใช่แบบนี้
เพราะมันเล็ก